สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่ารหัสผ่านในเครื่อง Realme 3 กันพ่อมีอะไรให้เราทำบ้างนะ อันนี้นี่เราก็ไปดูกัน อันนี้เป็นการตั้งค่ารหัสผ่าน เพื่อล็อกเครื่องโทรศัพท์ของเราไม่ให้ใครเอาไปใช้ได้ซีซัวเพราะฉะนั้นเนี่ยรหัสผ่านนี้ ก็ไม่ควรจะบอกใคร อันนี้เวลาเราเข้าเครื่องมันก็อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยตรงที่เราต้องมานั่งกดรหัสผ่าน แต่มันก็ดีหน่อยตรงที่ จะได้ไม่มีใครเอาเครื่องเราไปใช้ซีซัวไง <laughs> แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอก แต่ถ้า เราคิดว่า โทรศัพท์ที่อยู่ในมือเรา ไม่มีความลับอะไร ใครจะเอาไปกดก็เอาไปเลย หรือว่าเราก็ไม่เคยให้โทรศัพท์ใครอยู่แล้ว ก็ไม่ได้จำเป็นต้องตั้ง อันนี้ก็แล้วแต่ตามใจนะบางคนก็คิดว่า เครื่องหายก็ไม่ควรมีคนเอาไปใช้ บางคนก็คิดว่าเครื่องหายก็ควรจะเมตตาทำบุญกรวดน้ำไปเลยอะไรเงี้ย มันแล้วแต่หลักคิดจะคิดยังไงก็คิดไปเถอะแล้วแต่ตามใจแต่อันนี้เป็นการตั้งค่ารหัสผ่าน เราจะไปตั้งยังไงได้บ้าง แล้วมีอะไรให้เราเล่นบ้างในเครื่อง Realme 3 ก็ไปในตั้งค่าสิจ๊ะ เมื่อเข้ามาในตั้งค่าแล้วเนี่ย ก็เลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างเสียหน่อยหนึ่งนะ เราก็จะเห็นคำว่า ลายนิ้วมือนี่ ลายนิ้วมือใบหน้าและรหัสผ่านกดเข้าไป ตรงนี้เนี่ยเราจะมีให้เราเลือกหัวข้อแรกเลยก็คือรหัสผ่านล็อก จอล็อก รหัสผ่านหน้าจอล็อกนะ กดเข้าไปเราไปจะไปตั้งค่ากัน อันนี้เนี่ยมีให้เราตั้งอะไรบ้าง หน้าจอดำเกินไปหน่อยไหมเนี่ย ก็ กดเปิดขึ้นมาเปิดรหัสผ่านกดคำว่าเปิดใช้รหัสผ่านเนาะ ข้างหลังมันมีอะไรไหมเนี่ย <laughs> สงสัยเลย เมื่อกดเข้าไปในการเปิดใช้รหัสผ่านเนี่ย เขาก็จะให้คุณตั้งรหัสผ่าน โอ้6ตัวเลยเหรอ ครับมาครับผม เวลาเข้าหน้าจอใช้6ตัวเลยเหรอ โหมดการเข้ารหัสอื่นๆเราลองไปดูโหมดการเข้ารหัสอื่นๆเนาะ ปกติตั้งพินมันตั้งแค่4ตัวไม่ใช่เหรอ เราก็จะมีโหมดการเข้ารหัสแบบอื่นๆ แบบแรกขึ้นมานี่เจอ6ตัวเลย ผมว่า4ตัวนี้ก็เยอะแล้วนะอาจจะแล้วแต่ความปลอดภัย พี่ก็ว่าอยากให้ปลอดภัยสูงขึ้นไป พี่ก็ควรจะตั้งเขา6ตัว แต่ถ้าคิดว่าโอ้มันไม่ต้องขนาดนั้นหรอก4ตัวก็เวอร์แล้วก็แล้วแต่ตามใจ อันนี้จะมีแล้วรูปแบบ รหัสผ่านแบบเป็นรูปแบบก็คือแบบเป็นจุดๆๆๆแล้วให้คุณลากกดให้ดูก็ได้ก็จะเป็นจุดแบบนี้นี่คุณก็จะใช้ลากเส้นเอา คุณจะลากแบบไหนล่ะ ลากให้พิสดารมากจำไม่ได้ <laughs> งานงอกเลย <laughs> อ้าว กดดูแล้วแบบอื่นๆต่อโหมดการเข้ารหัสอื่นๆ ก็จะมี ตัวเลข4ตัวตัวเลข6ตัว แล้วก็รหัสผ่านตัวเลข4ถึง16ตัวโอ้โห พระเจ้าจอร์จ มันยอดมากเลยอ๋อเขาจะมีละเอียดมากเลยนะในเครื่องนี้ให้คุณได้ตั้งสารพัดจะตั้งและสุดท้ายก็คือตั้งรหัสผ่านผสมตัวอักษรด้วยตั้งแต่4ตัวถึง16ตัวโอ้โห ถ้าพี่จะตั้งเยอะนะผมแนะนำว่าพี่ต้องจินตนาการด้วยนะเวลาพี่จะปลดล็อกมันทีหนึ่งเนี่ยพี่เหนื่อยเลย <laughs> บอกให้แล้วถ้าจำไม่ได้ขึ้นมาโอ้โหงานงอกเลยเอาผมเอา4ตัวไว้ก่อนละกันเราลอง4ตัวนะเอาแบบง่ายๆก่อนละกัน ก็นะลองตั้งให้ดู กดไปจะจำได้ไหมเนี่ย นะ เราก็ตั้งกันง่ายๆเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าให้ลิงก์อีเมล กับรหัสผ่านหน้าจอล็อกเพื่อช่วยในการกู้รหัสผ่านทำไมอ่ะ พี่ชอบมีคนถามบ่อยๆนะว่า เกิดลืมรหัสผ่านทำไง โอเค อันนี้เป็นความปลอดภัยที่เครื่อง Realme 3มีให้คุณ รู้สึกว่าเครื่องอื่นไม่เคยเห็นนะผมเพิ่งเคยเห็นเครื่องนี้แหละให้ผูก กับอีเมล address ของคุณเพราะฉะนั้นต้องก็ผูกกับอีเมลนี้ต้องจำรหัสผ่านอีเมลได้นะพี่นะไม่ใช่บอก ลืมทั้งรหัสผ่านล็อกเครื่องลืมทั้งรหัสผ่านอีเมลอีนี่เขาเรียกว่าจะไป โกไม่ใช่จะไปหยิบมือถือใครเข้ามาใช้หรือเปล่าสงสัยเลย หรือว่า นะช่างเถอะไม่รู้คุณก็ต้องกรอกอีเมลลงไป มีแล้วนี่หว่ากดเลยโอเค <laughs> เรามีในแป้นพิมพ์เราก็กรอกอีเมลของเราลงไป อย่าลืมนะอีเมลเนี่ยคุณต้องมีรหัสผ่านเข้านะพี่เพราะฉะนั้น ไม่งั้นจะเกิดอะไรขึ้นไม่งั้นคุณลืมรหัสผ่านเขาส่งรหัสไปที่อีเมลของคุณคุณไปเปิดอีเมลตัวคุณไม่ได้เพราะคุณไม่มีรหัสผ่านอีเมลมันก็จบข่าวตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมอันนี้คุณก็ต้องมีอีเมล มีรหัสผ่านอีเมลให้เรียบร้อยอย่าลืมนะจ๊ะผมว่าจดไปทุกอย่างก็หมดเรื่องเลย เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าผูกโยงผูกโยงเดี๋ยวสิผูกโยงเพ่กดผูกโยงลงไป เพียงแค่นี้เองหมดแล้วเหรอไม่มีอะไรแล้วเหรอ ก็จะมีเมื่อเราเข้ามาอีกทีมันก็จะมีอันนี้ ไหน ไหนพี่ให้ผมผูกโยงแล้วพี่ทำไมบอกไม่ได้ผูกโยงวะ มันไม่คนอย่างนี้ ก็มีให้พอปิดรหัสผ่านไม่ใช้รหัสผ่านก็มีหลังจากเข้ามาอีกเที่ยวหนึ่งหรือจะเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านก็มีให้เราเปลี่ยนจะเปลี่ยนพี่ต้องกรอกรหัสเดิมก่อนนะจะไม่ใช่บอกว่าโอ้ย ตอนเข้ามามันต้องกรอกรหัสอยู่แล้วโอเคช่างเถอะโอเค เอาไม่รู้รหัสแล้วมันจะเข้ามาเปลี่ยนได้ยังไงเรา แล้วเราก็ไปผูกโยงอีเมลเพื่อความปลอดภัยไหนดูซิ เมื่อกี้ผมก็ผูกโยงแล้วนะ โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ แล้วเราก็กดคำว่าผูกโยง เท่านั้นแหละเราก็ผูกโยงกับอีเมล address ของเราเอาไว้เพื่ออะไร เพื่อลืม จริงๆเนี่ยนะ ผมว่าพี่เปิดเครื่องทีต้องกดรหัสทีเปิดเครื่องทีต้องกดรหัสทีเนี่ยนะคือรหัสล็อกหน้าจอเนี่ยมันไม่ควรจะลืมหรอกแต่ก็เพื่อความปลอดภัยก็ผูกโยงไว้กับอีเมล address ของเราหน่อยก็แล้วกันเอาไว้เผื่อใครบางคน ขี้ลืมมันไม่ควรจะลืมนะพูดก็พูดเถอะ <laughs> เพราะอะไรเพราะรหัสปลดล็อกหน้าจอเนี่ยเมื่อคุณตั้งแล้วเนี่ยพอคุณปิดหน้าจอลงพอเปิดหน้าจอขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะถามหารหัส พินนี้4ตัว6ตัวหรืออะไรที่คุณตั้งเอาไว้อะแล้วคุณต้องกดทุกครั้งที่ต้องเข้ามาหน้าจอ หรือแม้แต่ถ้าคุณตั้งสแกนลายนิ้วมือไว้ก็ตามเถอะเวลาคุณ เปิดเครื่องมาตอนเช้าเนี่ยคุณจะสแกนลายนิ้วมือมันไม่ผ่านนะมันจะต้องให้คุณกดรหัสผ่านพินนี้ก่อน1ครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยใน1วันเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็ต้องกดมัน1ครั้งแล้วมีคนชอบบอกว่าลืมรหัสผ่านเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า พี่ไปหยิบโทรศัพท์แฟนมาแล้วอยากจะ ได้วิธีปลดล็อกโดยไม่ต้องใช้รหัสผ่านหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกมันไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่เลยบอกลืมรหัสผ่าน แต่ช่างเถอะอันนี้ก็เป็นการตั้งค่ารหัสผ่านล็อกเครื่องล็อกจอของเครื่องโทรศัพท์ Realme 3ก็มีให้เราเล่นประมาณนี้ผมว่ามันค่อนข้าง เฮ้ยโอเคนะผูกไว้กับอีเมลก็โอเคนะเผื่อลืมจะได้พี่ผม แต่ไม่มีเหตุผลที่จะลืมแต่ช่างเถอะแล้วค่อยเจอกัน ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ